ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 26 กันยา 2564 นะครับ วันนี้มี รถเกี่ยวอิสกินะครับตัวนี้ หน้าเกี่ยว 3 แถวนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับตัวนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ แท็กยางดีนะครับ รถเพิ่ง ไปลองใช้ไปใช้งานมานะครับ เพิ่งเกี่ยวนามาใหม่ๆเลยนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ รอดีพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เป็นเกี่ยวอุ้มนะครับ เครื่องดีนะครับ เดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ดูอีกทีนะครับนี่ดูรอบคันไปก่อนนะครับ คันนี้ราคาไม่ถึงแสนนะครับ 98,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ใครสนใจด่วนๆเลยนะครับคันนี้ ใกล้ <coughs> ฤดูการเกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวรีวิวใน คลิปต่อไปนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า 4018 นะครับ จดทะเบียนปี 61 นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้ 4 เส้นนะครับ 410,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก คันนี้คูโบต้า 45 แรงนะครับคูโบต้า L4508 นะครับ คันนี้รีวิวการทำงานให้ดูอยู่นะครับ 215,000 บาทนะครับ ตามสภาพก่อนเก็บสภาพ คันนี้เป็น 45 DI นะครับ ตัวนี้ เช็คพร้อมใช้นะครับ 260,000 บาทนะครับหม้อน้ำปกตินะครับคันนี้ พอดี ตอนนั้นลูกน้อง เป่าลมออกจากน้ำพักนะครับ ก็เลยน้ำพ่น หม้อน้ำ เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูใหม่รอบนึงก็ได้นะครับอันนี้ 260,000 บาทนะครับอันนี้ คันนี้ Ford 6,600 นะครับ ตัวเต็มเสื้อลายนะครับ 275,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับยางหลัง 80% นะครับ สภาพ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ใบดันผัน 7 นะครับ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ลูกค้าจองไว้นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L240 นะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ แต่ว่าระบบ PTO เพลาปั่นใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้ พอดีไม่รู้เสียตรงไหนนะครับ ยังไม่ได้ซ่อม ตอนนี้มันยังเข้าไม่ได้ครับ ขายตามสภาพ 49,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ โรตารี่2 เมตร 40นะครับ ตัวนี้ 27,000 บาทนะครับ ฟันจะเป็นรุ่นนี้นะครับของคูโบต้านะครับ โครงสวยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ เมตร 85นะครับ ตัวนี้ผาน3นะครับใส่รถไถฟอร์ดนะครับนี่รถไถ M คูโบต้ารุ่น M นะครับ แล้วก็มีใส่พวก45แรงนะครับ45 50แรงนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L5018 ติดคีบนะครับตัวนี้ เดิมๆสวยๆนะครับ 490,000 บาทนะครับตัวนี้ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดคีบ ได้ใบดันชุดคีบนะครับสีเดิมๆทั้งคันนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้เป็นคูโบต้า L3408 นะครับเก็บสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ คันนี้ 185,000 บาทนะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งจองเดี๋ยวเก็บสีให้ลูกค้านะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถที่ลูกค้าสั่งจองบ้างบางคันก็เก็บสภาพคอยนะครับข้างในก็มีฟอร์ด 6610 1คันนะครับ รอปรับสภาพ อันนี้มาดูการทำงานนะครับอันนี้หรือปรับสภาพเปลี่ยนถ่ายลูกปืนนะครับเช็ค ตัวนี้เป็น 45 DI นะครับ คันนี้เป็น 34 DI นะครับ เราเช็คดูให้หมดนะครับพวกนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ